เชิญท่านวิทยากรครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ขออภัยเมื่อกี้โทรศัพท์มาใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร ครับ
ค่ะพี่น้องคะปรบมือดังๆต้อนรับท่านเรืองไกร ลีกิจวัฒนะค่ะ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่า คุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าเจอท่านในรายการประชาชนข่าว
ครับ
ทุกวันอะไรคะ
ก็เสาร์อาทิตย์ฮะเมื่อเช้าก็ออกรายการให้ฟัง
ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพิ่งเจอกันอยู่เสมอๆนะคะค่ะวันนี้นะคะเรียนเชิญท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของรัฐสภาแล้วก็อยากจะให้ความรู้กับพวกเราประชาชนนะคะว่าเส้นทาง
นะครับ
จากการเสนอกฎหมายจนไปถึง วันที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้นั้นนะคะจะต้องผ่าน ความยากลำบากอย่างไรบ้างมีขั้นตอนอะไรแล้วก็พี่น้องจะต้องเฝ้าระวังจุดไหนนะคะที่เป็นจุด พลิกผันจุดอันตรายนะคะเราจะได้ติดตาม4เดือนนี้นะคะอย่างผู้ที่ รู้เท่าทันจริงๆนะคะค่ะก็ขอเรียนเชิญคุณเรืองไกรเลยค่ะ
ครับก็ ขอบคุณอาจารย์หวานแล้วก็เพื่อน พ้องน้องพี่ทั้งหลายนะฮะที่สนใจในเรื่องของประชาธิปไตย นะครับ หลักการที่ คนเสื้อแดงหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเราเรียกร้องเนี่ยนะฮะ ก็หมายความว่า เราอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่มีแค่รัฐธรรมนูญ แต่เราอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยมีประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเป็นประชาธิปไตยด้วย นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นหลักการนะครับถ้าเรามีประชาธิปไตย นะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะขับเคลื่อนไปเหมือนกับนานาอารยประเทศ นะครับ ทีนี้สิ่งที่อาจารย์หวานตั้งคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็อยากจะอธิบาย กระบวนการขั้นตอนของ การตราพระราชบัญญัติ นะการตรากฎหมายในสภาเนี่ยนะครับ ในชั้นของพระราชบัญญัติเนี่ยมันจะมีการออกกฎหมายอีกลักษณะหนึ่งซึ่งออกได้เร็ว นะครับก็คือพระราชกำหนด เช่นพระราชกำหนดบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านนะครับแต่ออกแล้วเนี่ยต้องไปให้ทางสภาเนี่ยเขารับรอง อีกขั้นตอนหนึ่งเป็นขั้นตอนปกติ ก็คือการตราเป็นพระราชบัญญัตินะครับจะเรียกว่าร่างพระราชบัญญัติอย่างเช่นฉบับปัจจุบันที่กำลัง เป็นประเด็นพูดคุยกันก็คือร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ของสสวรชัยเหมะกับพวกนะครับ อันนี้เนี่ยนะเมื่อเสนอเข้าไปแล้วนะครับจะต้องมีการบรรจุระเบียบวาระการประชุม ซึ่งในสมัยการประชุม คราวที่แล้วเป็นสมัยสามัญนิติบัญญัติเนี่ย สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้เลื่อนลำดับ ฉบับของคุณวรชัยขึ้นมาเป็นลำดับแรก ดังนั้นเนี่ย ในสมัยประชุมนี้ซึ่งสมัยประชุมสามัญทั่วไป ซึ่งมีกำหนด120วันอย่างที่อาจารย์หวานว่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมของคุณวรชัยเนี่ยก็จะมาอยู่ในลำดับแรก นะครับแต่เมื่อมาอยู่ลำดับแรกแล้วเนี่ยนะครับมันก็เกิดประเด็นขึ้นมาคือไปหยิบกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาให้เป็นประเด็น นะครับทั้งที่เนื้อหาเนี่ยนะฮะเนื้อหาในเรื่องของกฎหมายเนี่ยไปดูแล้ว 7-8 มาตราเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ พี่น้องคนไทยด้วยกันแทบทุกคน ยกเว้นเฉพาะคนที่เป็นแกนนำนะฮะแล้วก็ครอบคลุมในเรื่องของ เวลาตั้งแต่วันปฏิวัติรัฐประหาร นะฮะจนมาถึงประมาณพฤษภา นะครับปี55นะครับ54 55อะไรประมาณนี้มันจะมีกรอบเวลา นะครับปัญหาก็คือว่า มันมีประเด็นอะไรที่พรรคฝ่ายค้านจะตีรวนรัฐบาลหรือไม่ วันนี้ยังไม่มี นะครับเมื่อยังไม่มีเนี่ยก็ไปหยิบกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปสร้างกลุ่มมวลชน ซึ่งมีนายไทยกรกับอะไรพวกเนี้ยพลเรือเอกชัยอะไรพวกเนี้ยนะสร้างแล้วก็พยายามจะโหมโรงเอาอันกออีด่าเก๊เก๊เทียมเจียมมีเสียง นกกงหัวจุกร้องอยู่ด้วยเนี่ยนะ มันก็ ไม่สามารถจะจุดประเด็นขึ้นมานะให้มันน่ากลัวได้แต่ขณะเดียวกัน รัฐบาลเนี่ยด้วยความไม่ประมาทนะฮะก็ได้ออก กฎหมายใช้กฎหมายพระราชบัญญัติ ความมั่นคงเนี่ยนะฮะ ในช่วงเวลา10วันคือ1 ถึง 10 สิงหาเนี่ยสำหรับพื้นที่3เขตในบริเวณทำเนียบนะครับบริเวณรัฐสภาแล้วก็เขตพระราชฐาน อันนี้ก็เป็นการป้องกัน นะครับป้องกันไม่ให้ เหตุการณ์การชุมนุมเนี่ยที่พยายามจะจุดกระแสเพื่อไปนำไปสู่ กระบวนการอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็ ถูกป้องกันออกไป รวมทั้งเนี่ยนะครับ การคิดที่ ใช้หลักเหตุผลและใช้น้ำเย็นเข้ารูปก็คือการที่ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะได้เสนอ แนวความคิดให้ลดความขัดแย้งก็คือให้ทุกฝ่ายมาพูดคุยกันอย่างมีเหตุ อย่างมีผลนะครับแต่ว่าฝั่งที่มันดื้อ นะครับมันไม่ฟังเนี่ยนะครับมันก็ตั้งหน้าตั้งตาจะปิดประตูไม่เจรจาอยู่แล้วซึ่งอันนี้ก็ผิดวิสัยที่จะทำให้ ประชาชนทุกฝ่ายเนี่ยเขาก็คงจะรับฟังไม่ได้ ตอนนี้กลับมาย้อนถึงกรณีของการตราร่างพระราชบัญญัติเนี่ยนะมันจะต้องผ่านสองสภา ขณะนี้เนี่ยนะครับยังไม่ถึงวันที่7ซึ่งจะประชุมวาระแรก นะครับในกรณีร่างกฎหมายของคุณวรชัยเนี่ยจะต้อง เข้าสู่วาระแรกเนี่ยครับคือวาระรับหลักการ นะครับนั่นก็คือว่าเสียงสส ในสภา500คนเนี่ยใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยก็พูดจากันในสภาผู้แทนราษฎร แต่ความที่มันอดรนทนรอไม่ไหว มันก็เลยอยากผ่าความจริงตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างวันนี้ปัถวิกรตรงนี้อะไรเนี่ยนะวันนี้ก็จะมีอีก นะครับด้วยความกลัวเกินเหตุ ด้วยความที่มันฝันไป นะครับฝันว่ากฎหมายจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กฎหมายจะเอา คนที่พวกเรารักกันมากเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่รักกันทั้งประเทศนะครับคือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับบ้านมันกลัวแค่นั้นน่ะ นะครับแต่จริงๆแล้วเนื้อหาเนี่ยนะครับเนื้อหาใน ร่างพระราชบัญญัติฉบับคุณวรชัยเนี่ย จะเอาคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับเช่นผู้ชุมนุมในฝั่งเสื้อแดงเสื้อเหลืองนะครับรวมกระทั่งนะครับในของกลุ่มของม็อบสนามม้าของเสยอ้ายเนี่ย น่าจะครอบคลุมกันไปหมด ก็เอามาแต่ไม่ยอม เว้น คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพ ไอ้นี่กำลังที่เป็นเหตุให้ว่าวันนี้ออกมาตีรวนอยู่ตลอดเวลาทั้งที่กฎหมายยังไม่เข้าสู่สภา นะครับ ทั้งที่ประชาธิปัตย์เนี่ยนะเรื่องพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยพูดเสมอว่าเชื่อมั่นใน ระบบรัฐสภาแต่วันนี้เนี่ย ยังไม่ยอมที่จะพูดถึงเนื้อหาของคุณวรชัยนะฮะว่าถ้าผ่านวาระ1วาระ2วาระ3แล้วจะเป็นยังไงคุณสุเทพเนี่ยพูดมา 2-3 ครั้งแล้วก็บอกว่า ถ้าผ่านเนี่ย3วาระแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป่านกหวีดยาวเลย นะครับให้คนคัดค้านซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ให้ความรู้ไปว่า คุณสุเทพเนี่ยพูดเร็วไปหน่อย พูดอย่างนี้เนี่ยดูถูกสมาชิกวุฒิสภาอย่างมากอาจารย์หวานครับ เพราะกฎหมายที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วยังไงต้องไปผ่านวุฒิสภา แล้วพี่น้องครับวันนี้วุฒิสภาประกอบด้วยใคร ประกอบด้วยประชาชนที่เลือกมาเนี่ยจังหวัดละ1คนเนี่ย มี76คน นะฮะขาดบึงกาฬไป1คน นะประกอบด้วยสมาชิกที่ เลือกสรรหาเข้ามาโดยกรรมการสรรหา 5-6 คนเท่านั้นเนี่ยนะครับเลือกได้73คนรวมแล้วมี149ถ้าไม่เห็นด้วย นะถ้าสสประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยแล้วแพ้โหวตในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็น่าจะไปพูดคุยกับสมาชิกรัฐสภาไปพูดคุยกับไอ้พวก40 สวนั่นแหละ นะให้มันคัดค้านไป แล้วก็โหวตวัดกันตรงนั้นว่าวุฒิสภาจะเอายังไง นะถ้าวุฒิสภาเห็นว่าควรจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็แปรยติมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงร่างของคุณวรชัยมานะถ้าร่างตรงนี้ถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้ว สภาผู้แทนราษฎรเห็นด้วยก็ออกเป็นกฎหมาย ถ้าไม่เห็นด้วยก็ตั้งกรรมาธิการพิจารณาร่วมกัน มันก็จะมีขั้นตอนที่เป็นเหตุและเป็นผลแล้วก็ผ่านตัวแทนของประชาชนผ่านกระบวนการของ นะตัวแทนพันธมิตรก็เป็นสวก็มี ตัวแทนฝ่ายค้านที่เป็นพรรคประชาธิปัตย์ก็มีเยอะด้วย ทำไมไม่ใช้วิธีการอย่างนี้ คุณอภิสิทธิ์คุณเรียนจากออกฟอร์ดคุณเรียนจากประเทศอังกฤษคุณเข้าใจระบบประชาธิปไตยผิดเพี้ยนไปอะไรหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ขอคร่าวๆเพื่อมีอาจารย์หวานจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณคุณเรืองไกรนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่ประเด็นนี้อีกสัก มีหลายประเด็นคำถามนะคะที่เราจะได้ ให้ท่านนะคะที่อธิบายให้เราฟังให้มันแจ่มกระจ่างไปเลยนะวันนี้จะได้ติดตามการประชุมสภาใน4 เดือนนี้อย่างเข้าใจนะคะ ก็ขอทักทายไปยังพี่น้องนะคะที่ตอนนี้ติดตามชมอยู่ทาง DNN นะคะกำลังถ่ายทอดสดแล้วค่ะพี่น้องทักทายกันหน่อยค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ อาจจะยังเป็นวินโดว์หน้าต่างเล็กๆอยู่นะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรนะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะทาง Asia Update นะคะและ อีกสถานีหนึ่งค่ะ PNP ก็กำลังถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันค่ะ ขอสวัสดีทักทายทางท่านผู้ชม PNP ด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะและแน่นอนค่ะสำหรับท่านที่ดูอยู่ทางเน็ตนะคะ ม้าเร็วนะคะทีมงานม้าเร็วทักทายพี่น้องที่อยู่ทางม้าเร็วด้วยค่ะ speedhorsetv.org นะคะ และที่สำคัญค่ะ PITV ค่ะ PITV ค่ะ นะคะเยอะแยะมากมายนะคะตอนนี้ถ่ายทอดสดดูกันทั่วโลกนะคะในทุกๆช่องทางนะคะค่ะพี่น้องคะก็เมื่อกี้นี้นะคะเห็นภาพแล้วนะคะว่า ขณะนี้ก็ไม่มีความชอบธรรมใดๆนะคะที่พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์นะคะจะไปปลุกม็อบปลุกมวลชนขึ้นมาในขณะที่เปิดสภาทั้งที่ โอกาสที่จะได้ไป ถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลในรัฐสภานั้นมีทุกฝ่ายอยู่ครบแล้ว
ถูกต้องครับ
นะคะอย่างที่คุณเรืองไกรชี้ให้เห็นภาพรวมนะคะว่า เป็นพื้นที่ที่จะสามารถออกจากวิกฤตแก้ไขความขัดแย้งได้เพราะทุกๆฝ่ายก็อยู่ในรัฐสภานี้แล้วแหละนะคะแม้แต่ฝ่ายประชาธิปไตยเราไม่ เราไม่พอใจนะคะกับสวที่มาจากการแต่งตั้งเราก็อดทนให้ท่านทำหน้าที่ไปจนกว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะพี่น้องนะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็ยังยอมรับนะคะแม้เราจะเสียเปรียบเพียงใดนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้ไปใช้ช่องทางในการปลุกมวลชนขึ้นมานะคะประเด็นนี้เลยนะคะว่า ทำไมนะคะถึงได้นายสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าจะ ให้พี่น้องประชาชนนะคะที่คัดค้านการนิรโทษกรรมให้รอจนถึงวาระ3อันนี้ค่ะ
ครับ
ไขข้อข้องใจนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมไม่มากันวาระ1คะ
ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับพี่น้องครับอาจารย์หวานครับ คือเหตุผลและความชอบธรรมมันไม่มี นะครับแล้วเนื้อหาก็เป็นร่างพระราชบัญญัติซึ่งเป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ของสสนะครับคุณวรชัยเขารวบรวมสสได้20คนเขาก็เสนอร่างพระราชบัญญัติได้
ค่ะ
นะครับและก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีร่างพระราชบัญญัติปรองดองเข้ามาแล้ว4ฉบับ
ค่ะ
ปีที่แล้วประชาธิปัตย์ก็ค้านเหมือนกัน นะก็ค้านพรบปรองดองอะไรต่างๆเนี่ยคือเหตุผลเนี่ยคือค้านแบบอะไรนะ ค้านด่า นะค้านไปเรื่อย นะครับแล้วก็ไม่ยอมทำหน้าที่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม นะครับถ้าช่วงปิดสมัยประชุมก็เดินหน้าให้ความรู้พี่น้องประชาชนเมื่อเราจัดเวทีอย่างนี้นะครับเราให้ความรู้ไปแล้วพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินแต่เมื่อเปิดสมัยประชุมแล้วเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์ควรจะประชุมกันในพรรคว่าจะเห็นนะด้วยไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายที่ประธานสมศักดิ์นี่เขาสั่งบรรจุแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรบ้าง นะครับไม่เห็นด้วยทั้งหมดก็แปลญัตติมันเลย8มาตราเนี่ยแปลมันทุกตัวอักษรไปเลยก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่บอกว่าเอารู้แล้วว่าเอ๊ะแพ้เสียงโหวตในสภาก็เลยมาตีรวนนอกสภา มาเอาการเมืองในสภาเนี่ยนะครับมาอยู่ข้างถนนนะครับมันผิดจังหวะและช่วงเวลาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไปเอาคนที่จะมาเป็นแกนนำเนี่ยนะฮะที่ดูแล้วเนี่ยนะครับไปถามเขาเองผมก็เชื่อว่าเขาไม่รู้ขั้นตอนกฎหมาย ไม่สามารถ